นิ้วไปเอากระมังใหญ่มา
ไหนอะ
นู่นนู่นคว่ำอยู่ที่คอกวัวน่ะสีฟ้าๆน่ะ โอ้ก็ประมาณอีกเดือนนึงอ่ะ เราต้องทำมาคัด เอามาสองลูกเลยจ้ามันต้องคัดออก แช่มันไว้ก่อน เออมาเถอะ มันไม่มีใครไปกินแล้ว ตื่นเต้นอยู่
ประมาณอีกเดือนนึงแหละ
ประมาณเดือนกว่านี้
เดือนนึงก็ได้แล้วเมษาเนี่ยวันที่3 ธันวา นี่เพิ่งจะได้3 เดือน2-3 เดือน
ตั้งไว้ตรงมึงก็เลย อย่ามาใกล้เดี๋ยวมันโดด
ลูกสาวไอ้อ่ะไปก่อน เดี๋ยวต้องเอาน้ำนี่แหละแช่ไปก่อนเดี๋ยว พอลูกตาพอได้แล้ว
โอ้ยมันกระโดดออกมาแล้ว
นิ้วดับ
ให้ลงไปให้ลงไป
มันก็ออกนะ
ออกไหมออกก็เอาไว้ก่อน
ออก
พอแล้วได้แค่นี้แหละ
ดับดับดับ
ตักน้ำในบ่อมาใส่อันนี้หน่อยนึง ว้า กำมังตื้นเลยเอาดู น้ำใส่หน่อยนึง
ลูกตาเห็นที่เนี่ยนะเอานี่มาให้นานให้
ลองตักมาก่อน
ต้องเอาน้ำใส่มาหน่อยนึงนะเดี๋ยวมันตาย
อย่าให้มันไปทิ่มโดนไอ้นั้นนะ ตักน้ำมาก่อน
ตักอะไร
เอาน้ำใส่นู้น เดี๋ยวมันตาย
นอนท้องหงายขาวหงายแล้วเนี่ย
มันตายหรือเปล่าขยะขวานออกกันมั่งสิเมียพอ
เดี๋ยวสิ
นั่นน่ะกลับไปแก
เดี๋ยวก่อนนะ
ต้องเอาขยะเอา
สา
จะผอมซะแล้วเนี่ย
หร่ายอะไรมั้ย
ถึงจะผอมถึงว่ากินกันบ้าเลย เห็นแล้ว
มันชิ่มเหรอ
มันไม่ทิ่มเนาะ เพราะว่าอันนี้ตักง่ายกว่านะ เอาอันนั้นไปตักมันตักยาก เดี๋ยวไปทิ่ม โหน้ำแม่งขุ่นจนตมเลยวะ
โหน้ำเป็นแบบที่โคลนแบบนี้เลยนะ
แต่ไอ้คันนั้นน่ะมันดีกว่าว่ะ
ไหน
ปั๊มอะเนาะปั๊มเล็กอะ
เออ
มันจะเที่ยงกว่านี้ที่เห็นยายนั่นทำอะ
ปั๊มแบบไหนอะ
ปั๊มไดโว่ที่จุ่มอะปั๊มจุ่มไงที่แม่บอกอะนะ มีตัวใหญ่มั้งไหมน่ะ
ปลาเรามีเยอะอยู่เนี่ยเต็มเหยียบเต็มหมดเลยแต่ว่าน้ำไอ้นี่มันจับยาก
เหรอโอ้โหตัวใหญ่มันแรงมิ้วมันโดดหนีไม่กลัวกินมั้ง
มันบอกหมาแล้วเขาหมาเอากูแล้ว เราไม่ได้เอาขยะออกเลย
แล้วทำไงเราจะดูดได้หมดอ่ะ
มันก็แปลงมาจะตักนี่คือ
มิ้วเดินไปเอากระแป๋งดำนู่นมา ตรงข้างไงนั้นน่ะข้างที่ปีโป้กินอาหารน่ะมีกระแป๋งสีดำๆอยู่
น่ารักจังเลยแม่
เราต้องการให้มันใหญ่เต็มที่
วิ่งแม่งนะ นี่ใส่น้ำไปนะ แต่25จะแปลงได้ไหม
ประมาณนั้น มีตัวใหญ่ก็มีที่พอกินได้
ปลามันเยอะนี่เนี่ยมันชนอยู่เลยปักปุกปักปุกเนี่ย
หรือว่ามันโตไม่ทันกัน
ไอ้โตไม่ทันนะมันแน่นอนอยู่แล้วแหละ
ไอตัวใหญ่มันก็ใหญ่
เนี่ยไม่มี
โอ้ยถอดเถอะรองเท้าอ่ะจะสไลด์หน้าลงไป เอาเนี่ยแม่ไม่เอาน้องใส่น้ำไหมอ่ะ ใส่น้ำน้องไว้ดิ
แบ่งอันนู้นใส่มาสิไม่ต้องใส่จนท่วมล็อกแบ่งอันนะ
ไม่ใส่ได้ ตักมา มันตาย
กูจะไปตักตรงไหนถึงอ่ะ นู่นไปเอานู่นน่ะเนี่ยในนู้นน่ะที่ตื้นๆมันมา
แม่มึงอยู่นี่ มาดิจับปลาเอา
เอา ใส่มาเถอะ ใส่มา
โอ้ยเบาๆหัวมันเนอะ
ใกล้เขาหน่อยเดี๋ยว
มันไม่ใช่งั้นนะสิ
เอาจอบมาตีปีบดินดิ เครื่องสำเร็จไม่มีก็อย่างนี้เลยยากเยินเยอะเหลือเกิน เพราะว่าอันนี้มันดูได้แค่นี้แหละลูก
โอ้
มันออกแล้ว เอาเลย
โอ้ดินเต็มเลย
มีแต่ขี้ดินนะเด็ก
20แล้ว20กระแป๋งแล้ว
โอ้ยซื้อปั๊มใหม่เถอะหนูว่ากี่บาทวะเนี่ย
พันกว่าบาทอะดิ
ทางเลี้ยงต่อต้องซื้ออะ เพราะว่าตั้งบ่อผิดรูปแบบเลย ทำใหม่โอ้ยนั่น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 
ประมาณเดือนนึงอะ
มาแม่มาเอามาใส่กระมัง
ไปใส่ก่อนเอาไปใส่ก่อนเดี๋ยวไปใส่
โอ้ ใส่แม่ เอาขึ้นมา มาใส่น้ำฉันก่อนลูก
หัวเขาอยู่ไหนวะ
รู้ล่ม พ่อของผูกมันไว้เหรอ
ใส่
ไม่ได้พูดแบบงัว
อยู่ล่ม
อยู่
อยู่ตรงนั้นน่ะ มันน่ารักจังเลยแม่มันให้จับ
ไม่เห็นมีติดมาเลยพ่อมันหนีไปไหนกันหมดแล้ว
อยู่ข้างนี้แล้วมั้ง เหลือเป็นร้อยได้ไหม
เนี่ยตัวใหญ่ๆอ่ะ
อุ้ยมิวมิวตัวนี้ตัวใหญ่
อุ้ยมา ใส่
ตัวนี้กินได้เลย
กระมังไว้ก่อน
ข้าวอยู่ข้างในนู่นก็มี
อยู่นี่ตัวนึง
เอาเร็ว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  อุ้ยเบาๆเดี๋ยวหัวยุ่งหมดแล้ว
รีบไปเอาเดี๋ยวมันจะเจ็บ
แม่ไม่น่าเลี้ยงแดกเลย มีคนสงสารเนี่ย
ไม่ต้องเลี้ยงขายเลี้ยงอะไร เลี้ยงเอาไว้ดูน่ารัก เอาไว้เหนื่อย เดี๋ยวว่า
ถ้าเครื่องแบบนั้นอ่ะเมียแป๊บเนี่ย มันดูได้หลายที่ เอานั้นมา
มันออกไปหมดแล้วไม่มีเห็นไหม
มันไปตัวป่ายูไปแล้ว
ไม่ได้ไปแล้ว มีตัวนึง
โอ้ยกูยังใหญ่เลย
มันอยู่ในนั้นแหละมันไม่ไปไหนได้ มันอยู่ในตะข่ายนี่แหละ โอ้นู่นนู่นนู่นเห็นหลังแล้วเว้ยค่อยชั่วเว้ย
ปลาเนี่ย
ขยะออกไป
ดูที่ตัวเล็กตัวนึงเนี่ย
ปล่อยมันก่อนมันไม่ตายละ น้ำยังมาเรื่อยๆมันไม่ตาย
ค่อยๆเหวี่ยงเขาเด้อไอ้ตัว
ไหนบอกไม่มีปลาเนี่ยนะปลาอะไร
นั้นน่ะ ไอ้ก้อนปวกแม่มันจะฟาดหัว ฟาดหัวปลา
ตัวไหนแล้วมันทำอ่อนแอเราก็กินไปสิ
สงสารมัน
เอามิ้วเอาไป โอ้มันก็มีว่ะเดี๋ยวจะซ้อนเอาพวกนี้ออกบ้างก่อนแหนเนี่ยมองไม่เห็นเลย
ตัวเล็ก ตัวเล็กอยู่
อ่ะ
ไม่ต้องใส่ผักแล้วเด้อ
ไม่ใส่แล้วไม่ใส่แล้ว
ไปไหนวะ
ตัวนี้ตัวเล็ก อัลลอฮ์ อัลลอฮ์
เบาเบา
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
อุ้ย ได้ไหมน่ะ
ได้
พอมาสวิงมาเดี๋ยวเอาสวิงจับแล้ว ที่อยู่ในเนี่ยออกไปเลยเด้อไป
มีตัวเล็กมันไม่ได้ผอมแล้วพ่อมึง แต่มันเหมือนว่ามันกินโตไม่ทันก็เอาอันนั้นมา
โตไม่ทันกันเดี๋ยวแยกไปเอา
อันนี้ควานอันนี้ออกมา
ก็ต้องควานไม่ควาน
เอาอันนั้นมาขา ช่วยแค่จับไม่ได้วันนี้ดีปักนะ
ไว้หักไปแล้ว
อะไรวะ
อะไรวะ
เบื่อชิบหายที่ซื้อของมา ของช่วยๆยี่หี
มันจะย้ายมานี่เนี่ย
มีตัวใหญ่
เนี่ยเอา
ใส่กระแป้งก็ได้
ทำข้าวนี่นะมา
ไม่ขาดแล้ว อ้าวอยู่ในนั้นก็มีนั่นนะตัวเล็กๆกันน่ะ ทำไมถึงหักได้วะ
มา เดี๋ยวค่อยไปให้มันไว้ก่อนเดี๋ยวก็พังใหญ่
เอาลวดมัดมันก็ เนี่ยตัวอย่างเงี้ยเนี่ยมันกินไม่ทัน มันกินไม่ทัน
เอาเลยนะ
เอา
เฮ้ยลวดมันลวดตรงไหนวะ
เทดิ
คนเลยลูก
เร็วเร็ว เอายกไปนู่นเถอะยกขึ้นไปไม่ต้องไอ้นั้นหรอก
ว้าย ไม่มันรั่วตรงไหน
อันนี้แกะยังไงได้อะแกะออกเลยเอาตะกร้าซ้อนใส่ตะกร้าเลย มันรูมีรูนะ ถึงว่าตอนจับแดดถึงไม่ได้ รอดรูหมด
อันนี้ตัวเล็กไม่ได้นะ
มีตัวเล็กที่มันขึ้นมาไม่ได้ อู้นั่นน่ะเราเลือกได้เลยนะโอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่
ถ้ามีบ่อแยกหนูว่าน่าจะดีนะ
นี่มิ้วนี่มันต้องไซส์นี้ได้เนี่ยลูกสาว
เอา ใส่เอาขึ้นใส่กระมังก่อนเดี๋ยว
อ่ะมึงจะไปไหน ยังเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยลงเดี๋ยวใส่น้ำให้ อ่ะนะ มันใช้ไม่ได้แล้วมันต้องมัดก่อน
เบื่อว่ะ
ผมเห็นด้วย อ้าวมิ้วดูแม่ไปตลาด
ไม่เป็นไร
ไอ้นี้พ่อมึงไม่เข้าท่าเลยว่ะ
ยังดีกว่าของเมียอีกอ่ะ
แค่ดีกว่านิดเดียว ไปนู่นแล้ว ป๋าไปนู่นแล้วเดี๋ยวเอามือไปจับ
เอาก็ไปมาให้เขาอันนึงก็เตาเดี๋ยวก็จะตักใส่
อ๋อตักปลาเหรอ
เอาแล้วไปไหนอ่ะ
อยู่ฟากนู้น
ประเด็นเมื่อกี้ไปไหนอ่ะ
อยู่ฟากก็เอกกระแป๋งนั่นน่ะ
เอา มาลูกมาอยู่ในน้ำสิโอเคเป็นปลาอะไรไปอยู่ข้างนอกอะ
นี่เห็นตัวเห็นหัวดำดำนะ ตรงตีนพ่อมึงอะ
แล้วไอ้ตัว
เล็กเลยมันไม่ออกมาสักที ดูครับตัวใหญ่ๆออกมา
ว้าว มันมุดกันใหญ่เลย
มันจะมุดอีก
เศษอะไร
มิ้วมิ้วมิ้วรับมิ้วรับเอานี่โอ้นี่ไงรู้อะ เร็ว
หล่นหมดแล้วข้างนี้
มีรู้อยู่โอ้
โอ้
เนี่ยตัวกำลังกินอยู่ เนี่ยตัวกำลังกิน โอเค มันมีรูรั่วตักได้เยอะแต่รั่วหมด
เออ
ไหนรูตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้มันรั่วปุ๊บปุ๊บอยู่เนี่ย
มานี่
มันลื่นไหลนะ มันเป็นปลาดุกหรือปลาไหลเนี่ย แม่เอาเศษไม้ออกให้ก่อน ว่าดีใจหน้าไปดิ
ตัวเล็กๆอย่างนี้ไม่ต้องตักมาแล้ว เลือกตักมาก็พอแล้ว
เนี่ยถ้ามีบ่ออีกบ่อหนึ่งก็แบ่งออกแยกเลยเนี่ย
ไม่ต้องแบกเราแต่ที่นี่เราดูดน้ำเต็มที่ไม่ได้ไง
อืม ไม่พูดถึงแบ่งแยกมันเลี้ยงแบบไซส์เพราะไอ้ตัวเล็กมันก็จะกินไม่ทันไอ้ตัวโตแล้วไง
เราก็ต้องเลยต้องเอาตัวโตออกมันแบกก่อนนี่ไง นั้นมันเศษอะไรอะเศษไม้อันนั้นเอาออกไปเนี่ยทอง
เบากันลูก มันมีเงี้ยงตักเราได้ไหม
ให้ออกทางนี้ไปออกไหนอีกอะ
ยากเนาะ ทีหลังพร้อมก่อนนะ เช็คก่อนเช็คของก่อน
พร้อม
แม่หยิบไอ้ตัวนั้น
ต้องมาทอง
หยิบตัวนั้นขึ้นมาที่หน่อย ดูเฉยๆกันก่อนเถอะลูก แป๊บนึง
พัดอีกทีก็น่าจะพอแล้ว
หมายถึงไอ้ตัวนั้นแม่จะเหยียบมัน
ไหนอ่ะ
เนี่ย
อ้าว เห็นกันเมื่อไรล่ะ
ว้า คือใส่หน้าใส่ตาใส่แว่นนะมีใส่แว่น
มาเอาของเมียมา
เออเนี่ยเอาตัวเล็กๆอย่างเงี้ยซ้อนทีแล้วใส่กระแป้งกระแป๋งไม่หวานว่ะ
เอา
อย่าวิดแรงดิ น้องกระเด็น
มีกระปวกเอาปวกมาให้กินมันก็เลยมีกระปวก
จะกลับมาดีก็ได้วะน่ะ
น่ามัดได้ไหมตรงนั้นนะ นะเชื่อ
แล้วมันตัดที่อะไรวะต้องทำอ่ะ
เนาะ
นิดเดียวเอง
อันตั้ง 75 บาท
หลุดแล้วที่หมาย
ออกนิดเดียวเอง แกะมาดิ
อันละ75 บาทใช้ได้กี่เดียว คนทำแม่งก็โคตร
เออเขาก็ต้องทำมาให้ขายได้แหละ
ถ้าทำดีกัน ให้กันหอมให้เห็นหน้ามึงหน่อย
ไปปล่อยมันไปปล่อยมันดูด้วยมันทำอะไร
จะเดินลงมาช่วยจับปลาแล้วมั้ง เปิดให้เขาเข้ามาสินะ
น้อยใจแม่ไม่เคยรักเลย
แอบชนหนูตะกี้เนี้ย
อยากช่วยแม่เนี่ย โน่นมันกินอยู่
ได้น้ำใหม่เล่นมุดน้ำกันใหญ่เลย
ฮะ เดี๋ยวเขา เดี๋ยวไปยกถาดออกมาแค่เดี๋ยวติดถ่านไว้ก็พอแล้ว ไม่ใช้อย่างอื่นแล้ว